สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชม แนวทางฮานอยนะครับผมสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับผม ประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2564 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องนะครับผม คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลวันที่ 3 นะครับผม แอดมินให้รูดไปที่ 3 นะครับผม ก็มา 39 นะครับผมสายรูดสายวิ่งนะครับผม 39 นะครับผม ในรอบ VIP นะครับผม มาตัวบนนะครับผม 239 นะครับผม วันนี้ก็ตามต่อเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมวันที่ 4 แอดมินให้ไปที่ 5 นะครับผมวิ่ง 5 รูด 5 นะครับผม สำหรับ 5 นะครับผมก็จะเป็น 50 นะครับผม 51 52 53 54 55 56 57 58 และก็ 59 นะครับผมสำหรับตัวที่แอดมินชอบนะครับผมแอดมินก็ชอบไปที่ 52 นะครับผม 53 56 57 58 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมหรือจะเอาตัวอื่นก็ได้นะครับผมสำหรับ 5 นะครับผม มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับผมสำหรับ 5 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ 856 นะครับผม 152 นะครับผม แล้วก็ 453 นะครับผม แล้วก็ 657 นะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผมให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการหาตัวเลขนะครับผมสวยๆมาให้ FC พี่น้องรับชมนะครับผม ต้องขอขอบคุณนะครับผมทุกการติดตามนะครับผมทุกการรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องนะครับผมมีความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ